วงจรสีครับ สีนะครับ ให้ดูระหว่างสีเหลืองกับสีม่วงนะฮะ สีเหลืองกับสีม่วงเนี่ย สีสองสีเนี่ยนะครับ จะอยู่ได้ทั้ง โทนร้อนและโทนเย็น ถ้าสีเหลืองไปอยู่กับสีเขียวสีฟ้าครับเขาก็จะกลายเป็นโทนเย็นทันที แต่ว่าถ้าเกิดว่าสีเหลืองเนี่ยเขามาอยู่กับสีแดงสีส้มเห็นไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นสีโทนร้อนทันที การแบ่งสีโทนร้อนโทนเย็นก็คือเป็นอารมณ์ของสีเห็นไหมครับ แบ่งระหว่างสีเหลืองกับสีม่วง ถ้าฝั่งที่เป็นสีฟ้านะครับ สีม่วงสีเขียวเนี่ยก็คือจะสีโทนเย็นหมด สีโทนเย็นก็ให้อารมณ์ที่รู้สึกว่าสุขุมนุ่มลึก รู้สึกเย็นสบาย รู้สึกสบาย รู้สึกผ่อนคลาย นะครับ แต่สีโทนร้อนให้ความรู้สึกกระฉับกระเฉง ให้ความรู้สึกว่ามีพลังมี energy ดังนั้นนะครับ เวลาที่ปุ่มเราสังเกตนะปุ่มพวก add to cart อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปซื้อของออนไลน์นะครับ ปุ่มที่เขากระตุ้นการซื้อขายเขาหรือว่าตัวหนังสือที่เขากระตุ้นการซื้อขาย หรือว่าอารมณ์ที่ทำให้เราอยากซื้ออยากใช้จ่ายก็จะเป็นสีโทนร้อนหมดเลย อย่างเช่นสีส้มกับสีแดง เห็นไหมครับ อันนี้คือจิตวิทยาการใช้สี ถ้าเกิดวันนี้คุณจะมาพูดเรื่องของการทำสมาธิถูกไหมครับ แต่ว่าคุณใส่เสื้อสีแดงมา เห็นไหมครับ มันก็จะทำให้คนที่ดูนะครับ รู้สึกว่ามันอารมณ์มันไม่ได้ ดังนั้นครับเขาก็อาจจะใช้สีในสีโทนเย็นไปหมด คราวนี้ไหนๆผมก็เอาวงจรสีขึ้นมาให้ดูแล้วนะฮะ ผมก็อยากจะคุยเรื่องของสีคู่ตรงกันข้ามด้วยเผื่อใครงงนะครับ เพราะว่าคู่สีคู่ตรงกันข้ามบางครั้งเนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกัน เพื่อว่าจะทำให้เกิดความแตกต่างแล้วก็ความรู้สึกเขาเรียกว่ามันมีจุดเด่น อย่างสีคู่ตรงกันข้ามครับ ดูง่ายๆในวงจรสีเห็นสีเหลืองไหมครับ ใครเห็นสีเหลือง ยกมือขึ้น <laughs> เหมือนในห้องเรียนเนาะ ใครเห็นสีเหลืองบ้างครับ เห็นสีเหลืองไหมครับ สีตรงกันข้ามของสีเหลืองคืออะไร ใครเดาออก ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> นึกออกไหมฮะ โอเค สีตรงกันข้ามของสีเหลืองนะครับ ก็คือสีม่วง เห็นไหมครับ มันจะตรงกันข้ามในวงจรสีเลยเดี๋ยวนะปั๊บกล้องมันจะเห็นไหมครับ สีที่มันอยู่ตรงกันข้ามสีเหลืองนะครับ มันก็คือสีม่วง เห็นไหมครับ สีที่ตรงกันข้ามสีแดง เห็นไหมครับ ตรงกันข้ามสีแดงมันก็คือสีเขียว สีที่มันตรงกันข้ามสีแดงนะครับ มันก็คือสีเขียว เห็นไหมครับ อันนี้คือสีคู่ตรงกันข้ามเลย วิธีการใช้สีคู่ตรงกันข้ามนะครับ บางครั้งเนี่ย เราจะต้องการความเด่นนะครับ ให้เราสีคู่ตรงกันข้ามเนี่ยไปใช้ อย่างเช่นโลโก้ของธนาคารไทยพาณิชย์ เห็นไหมฮะ ก็เป็นสีเหลืองกับสีม่วง เมื่อเราใช้สีสองสีนี้คู่กันนะครับ มันก็จะเกิดความเด่นขึ้นมันก็คือสีที่เขาเรียกว่าคอนทราสต์กัน แต่ว่าวิธีการใช้เนี่ยผมจะแนะนำนิดหนึ่งนะครับอย่าใช้ปริมาณที่เท่ากัน ก็คือ 50-50 คำว่า 50-50 คืออะไรคุณ เพื่อนๆลองนึกถึงคนที่ใส่เสื้อสีเขียวใส่กางเกงสีแดงดูดิ ลองนึกภาพตามนึกภาพตาม เจอคนใส่เสื้อ สีเขียวกางเกงสีแดงจะรู้สึกยังไงครับ <laughs> ดูไม่จืดใช่ไหม <laughs> มันรุนแรงเกินไปเพราะว่ามันเป็นอัตราส่วน 50:50 นึกออกไหมครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามกันในเหมือนกันเราลองไปดูพวกธีมคริสต์มาสเห็นไหมครับเขาก็ใช้สีเขียวกับสีแดงเหมือนกันทำไมมันดูไม่เชยอะ ปริมาตรของการใช้สีนะครับถ้าการใช้สีคู่ตรงกันข้ามเนี่ยควรจะใช้ 20-30% 20 80 30 70 ให้ใช้ปริมาตรประมาณนี้นะครับอย่าไปใช้ในอัตราส่วนที่เท่ากันอย่างนั้นมันจะดูเชยขึ้นทันทีแล้วมันจะดูแบบ ประมาณว่ารุนแรงจนรับไม่ไหว เห็นไหมครับดังนั้นครับลองไปดูในเรื่องของจิตวิทยาการใช้สีไม่ว่า วันนี้นะครับแบรนด์ของเราเนี่ยเราอยากจะสื่อความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของเรานะครับ สื่อนะบางคนอาจจะมีโลโก้นะครับบางคนอาจจะมีชื่อร้านหรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะให้คนที่เราไปเจอเนี่ยสมมติเราเป็นคนเฉื่อยนะครับเราเป็นคนที่นิ่งๆพูดอะไรไม่ค่อยมี energy ไม่ค่อยกระตือรือร้นดังนั้นนะครับพยายามอย่าไปใส่ชุดที่เป็นชุดโทนเย็นนะครับมันจะดูเฉื่อยไปใหญ่เลยมันจะดูแบบเหนื่อยมันจะดูแบบไร้พลัง แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปในพักผ่อนนะครับหรือว่าทำสถานที่หรือว่าเป็นห้องนอนหรือว่าอะไรก็ช่างนะครับที่มันสำหรับการพักผ่อนหรือว่าทำให้เกิดความรู้สึกที่มันคูลดาวน์ลงไปหรือทำให้ความรู้สึกที่มันอยาก ที่มันจะต้องพักผ่อนแล้วครับหรือว่าต้องเย็นๆแล้วหรือว่าในห้องนอนอย่างเงี้ยครับคุณก็ควรจะใช้สีโทนเย็นเห็นไหมครับบางคนไปใช้สีโทนร้อนห้องนอนนะครับปรากฏว่าเห็นไหมครับผ่านไปประมาณ3เดือน6เดือน ตาโหลเลยนอนไม่หลับครับเพราะความรู้สึกมันไม่ได้เห็นไหมครับเพราะอารมณ์ของเรามันจะรับสีแดงพวกสีโทนร้อนเพราะมันทำให้กระตือรือร้นตลอดมันก็จะทำให้เราพักผ่อนไม่ได้เต็มที่นะครับหรือว่าแต่ถ้าตรงกันข้ามคุณเป็นคนที่นอนหลับลึกแล้วนอนหลับยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะใช้ ห้องนอนนะครับให้เป็นสีโทนอุ่นขึ้นมาอาจจะเป็นพวกสีเหลืองอ่อนนะครับเป็นพวกสี โอรสพวกสีพาสเทลอะไรต่างๆอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับจริงๆเรื่องของสีเนี่ยจิตวิทยาการใช้สีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่าใครที่ติดตรงไหนอยากรู้ว่าถ้าอยากจะแสดงความรู้สึกอย่างนี้นะครับหรือว่าเราอยากจะแสดงว่าเราเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกหรือว่าเป็นคนอยากให้ เราเป็นคนที่คุยแล้วมัน alert เกินไป บางครั้งก็อาจจะทำให้คนรู้สึกไม่ศรัทธาได้อะไรเงี้ยฉันควรจะใส่สีอะไรฉันควรจะสื่อสารอะไรบ้างหรือว่าสีตัวเนี้ยมัน match กันไหม เห็นไหมครับสีตรงนี้มันเข้ากันไหมฉันควรจะใส่สีคู่ตรงกันข้ามหรือว่าฉันควรจะใส่สีส่วนรวมหรือว่าควรจะใช้สีตัวไหน match ตัวไหนดีก็อาจจะหลังไมค์มาถามผมก็ได้นะครับ